เสือสมิงในป่าลึกบทที่1เสียงคำรามในความมืด ไอ้สินระวังตัวด้วยนะ คืนนี้เดือนมืดเสือสมิงอาจจะออกมา เสียงของลุงคงดังมาจากกระท่อมไม้ไผ่กลางป่าลึก สินบยักหน้าเขารู้ดีถึงตำนานเสือสมิง สัตว์ร้ายที่แปลงกายจากมนุษย์ผู้มีวิชาอาคม คืนนั้นสินออกลาดตระเวนตามแนวป่า เสียงจิ้งหรีดเรไรดังระงม แต่ในความเงียบสงัดนั้น เขากลับได้ยินเสียงคำรามต่ำๆที่น่าขนลุก ไม่ใช่เสียงเสือธรรมดาแน่ สินคิดในใจ เขาคว้าปืนลูกซองในมือแน่น และเดินตามเสียงนั้นไปบทที่2รอยเท้าปริศนาเสียงคำรามนำสินไปยังถ้ำลึกแห่งหนึ่ง บริเวณปากถ้ำมีรอยเท้าขนาดใหญ่ แต่ที่น่าแปลกคือ รอยเท้าเหล่านั้นมีทั้งรอยกรงเล็บของเสือ และรอยเท้าของมนุษย์ มันมีจริงๆสีนึกถึงคำพูดของลุงคง สินตัดสินใจเข้าไปในถ้ำเขาเดินลึกเข้าไปในความมืด จนกระทั่งพบกับร่างของเสือตัวใหญ่ มันมีขนสีดำ ขลับดวงตาสีแดงก่ำและแผงคอสีขาวที่ดูเหมือนเส้นผม บทที่3การเผชิญหน้าเสือสมิงคำรามลั่น มันกระโจนเข้าใส่สินสินยกปืนขึ้นยิงแต่กระสุนกลับไม่ระคายผิวมันเลย มันคงไม่ใช่เสือธรรมดา สินคิดเขารีบหลบหลีกการโจมตีของเสือสมิง และพยายามหาทางหนี ในขณะที่เสือสมิงกำลังจะตะครุบสินเขาก็คว้าตะกรุดที่ห้อยคอออกมา และชูขึ้น ด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยจงสลายร่างอสูรนี้ สินกล่าวทันใดนั้น เสือสมิงก็ส่งเสียงร้องโหยหวน มันทรุดตัวลง และร่างของมันก็ค่อยๆ เลือนหายไปบทที่4ความลับที่ถูกเปิดเผยเช้าวันรุ่งขึ้นศิลกลับไปที่กระท่อมของลุงคง เขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ลุงคงฟัง ตะกรุดที่เจ้ามีเป็นของขลังที่สืบทอดกันมาในตระกูลของเจ้า มันมีพลังในการขับไล่ภูตผีปีศาจ ลุงคงกล่าว แล้วเสือสมิงตัวนั้นล่ะครับ สินถาม มันเป็นวิญญาณของพรานป่าที่เคยมีวิชาอาคม แต่เขาใช้วิชาในทางที่ผิด จนกลายเป็นเสือสมิง ลุงคงตอบบทที่5 บทสรุป หลังจากนั้นสินก็ไม่เคยเจอเสือสมิงอีกเลย เขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในป่า และคอยช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน แต่เขาก็รู้ดีว่าในความมืดมิดของป่าลึก ยังมีเรื่องราวลึกลับ และอันตรายที่รอคอยการเปิดเผย